กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะขนาดตามป้ายประเก็นค่อนข้างจะลางหน่อยนะฮะ W32 L34 ถ้าดูผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าการสั่งซื้อกางเกงเนี่ยนะครับ ควรที่จะเน้นที่ขนาดไซส์วัดจริงจะดีที่สุดนะครับ วัดจริงกางเกงนะฮะแล้วก็วัดจริงที่เอวของเรานะวัดจริงที่เอวของเราได้เท่าไหร่ ก็ควรที่จะใส่ขนาดวัดจริงของกางเกงเท่านั้นนะฮะเราจะใส่ได้พอดีโดยไม่ต้องอาศัยเข็มขัดนั่นเองนะครับผม ขนาดตามป้าย W32 L34 นะครับ ตัวนี้นะเห็นพอลางๆนะครับ มาดูขนาดวัดจริงกันนะฮะขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 44.5 ปลายขา 7 นิ้ว Made in ศรีลังการาคา 1,250 บาทนะฮะ Made in ศรีลังการาคา 1,250 บาท เลขหลังกระดุม 406 ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะฮะ 4406ไหม
906
เลขหลังกระดุม 906 นะฮะ แต่ผมต้อง ขอส่องดูอีกทีนะฮะ เป็นไงต้องส่องดูอีกทีลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะขอดูเลขหลังกระดุมใหม่ได้นะเดี๋ยวทางแอดมินเราถ่ายรูปให้ดูนะครับ ลูกค้า ครับผมขนาดตามป้าย W32 นะครับ ค่อนข้างจะเลือนแล้วก็ดูไม่ค่อยจะออกนะฮะก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ W32 L34 นะฮะหรือ W34 L32 ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะเลือนมากๆเลยนะแล้วก็ป้าย Red Tab สกรีนรีวายนะฮะ ขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 44.5 ปลายขา 7 นิ้ว ปลายขา 8.7 นิ้ว Made in ศรีลังการาคา 1,250 บาท เป็นสี blue ยีนกลางๆเป็นผ้าเนื้อทรายนะครับ เส้นด้ายแตกละเอียดนะครับผมเห็นทุกเม็ดนะฮะเป็นผ้าเนื้อทรายนะครับ นิ่มๆนะฮะหนาๆจับดูแน่นๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ได้เลยนะฮะ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะฮะเขาจะไม่มีงานซิปนะครับ ในยุคหลังๆจะเป็นงานกระดุมหมดแบบนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยนะครับ จะเป็นงานกระดุมแล้วก็กระดุมเม็ดล่างนี้ก็จะแล้วแต่โรงงานผู้ผลิตนะฮะจะมีมาตรฐานที่แตกต่างกันไป บางโรงงานก็ อย่างสมมุติว่าบางโรงงานมีขนาดเอว30เขาจะใส่ กระดุมเม็ดล่างนี้4เม็ดนะฮะแต่บางโรงงานมี3เม็ดก็มีเช่นกันนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ เขาจะใส่กระดุมเม็ดล่างเนี่ยตามขนาดไซส์นั่นแหละฮะแต่ตามขนาดไซส์ของโรงงานผู้ผลิตแต่ละโรงงานก็จะมีมาตรฐานที่แตกต่างกันออกไปนะเดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขาตัวนี้นะ งานปลายขาตัวนี้นะครับตำหนิตามภาพนะลูกค้าตำหนิจะเห็นตามภาพเลยนะฮะเนี่ยฮะจะเห็นเป็นลายเส้นตรงนี้นะครับ มีทั้งสองข้างนะฮะ มีทั้งสองข้างแต่ละตัวนะมีทั้งสองข้างแล้วก็ทั้งขากางเกงทั้งสองข้างด้วยนะฮะจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับ ลูกค้าสวยๆนะเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะลูกค้านะ จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับ สวยๆเข้มๆนะฮะเป็นผ้าเนื้อทรายสวยๆนิ่มๆเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาดูรายละเอียดด้านในกันนะฮะ มาดูรายละเอียดข้างในกันมีอะไรบ้างเอ่ย รายละเอียดด้านในนะฮะกระเป๋าในซ้ายเป็นรุ่นฉลอง100 ปีสกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปี จะเป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบ จะบอกรายละเอียดทุกอย่างในป้ายแคร์หนึ่งใบนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเก็บดูแลรักษาขนาดไซส์ต่างๆ เลขรหัสสถานที่ผลิตหรือเลขหลังกระดุมจะเป็นอันเดียวกันนะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตจะอยู่ที่ป้ายแคร์หนึ่งใบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ย้ำอีกทีนะฮะมีขนาดวัดจริงที่ เอว34 ยาวทั้งตัว 44.5 ปลายขา 8.7 นิ้ว สามารถติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม สวัสดีครับ